เอาผักขึ้นรถเรียบร้อยแล้วจ้า มื้อนี้ไปตลาดนัดคือเก่าจ้ะ ผักเฮาได้อีผักอีหยังไปแน่ มีผักสะระแหน่จ้ะ ผักกะเพรา ผักกาดหิน ข่าอ่อนจ้ะ ผักอีตู่งามๆ เลย ผักชีลาวจ้ะ ผักกะเพรานะจ้ะ โหระพา มีเกือบเบิดทุกอย่างนะจ้ะ เหลือแต่ผักชีหอม อันชีหอมบ่มี แล้วก็ต้นหอมจ้ะ นี่มีฮอดบักแข้งเลยจ้ะ บักแข้งถุงละสิบบาท มีผักบุ้งจ้ะ งามๆ เลย มัดละสิบบาท สิบบาท มัดบักใหญ่เลยจ้ะ แล้วก็ข่าเป็นลำเนาะจ้ะ แบบบ่ได้ปอก เอาไปส่งลูกค้า ร้อยละหกสิบบาท เตรียมของขึ้นรถแล้วจ้า เตรียมตัวไปแล้ว เตรียมตัวไปตลาด